สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ มาให้อาหาร ทำความสะอาดคอกของน้องทองธารกับน้องทองแท้ครับ ก็มีหลายคนให้ความสนใจว่าน้องทองธารสิท้องบ่สิท้องบ่อยู่ คือ นมติ่งนมเพิ่นนะครับ ติ่งนมเพิ่นน่ะหย่อน แต่ว่าเต้านมเพิ่นยังบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขนน่ะเงา มันเงางาม ท้องกะป่อง คือแพะเพิ่นเพิ่นสิเต้านมลงก็สิประมาณท้องได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับพี่น้อง แต่ว่า ตอนที่น้องทองพูนเพิ่นติดสัดนั่น สิอยู่ประมาณกลางเดือน กลางเดือนที่แล้วครับ กลางเดือนกรกฎาคม แต่กลางเดือนมิถุนา ก่อนที่เพิ่นสิก่อนที่เพิ่นสิป่วยครับเพิ่นติดสัดที่เพิ่นไล่ไล่ คมทองทองธาร ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ สามอาทิตย์ ผ่านมาสามอาทิตย์เนาะครับ ก็รอเบิ่งว่า ผ่านไปเดือนกว่าๆนี่เพิ่นสิ ไอ้ มีเต้าลงบ่ เพราะว่า เบิ่งศึกษาเบิ่งว่า วิธีสังเกตอาการแพะท้อง เต้านมเพิ่นสิลงครับ ท้องป่อง ขนเงามัน ตอนนี้คือสองสองสองลักษณะมาแล้วเหลือแค่ เต้านมครับ เนี่ย หืม หืมแนมหยังล่ะ แนมหยัง กินเก่งครับทองธาร มื้อเช้าหมอก หมอกหนาเติบครับ เปียกเลยนี่ หญ้าใบข้าวเปียกเลยครับ ต้องรอให้แดดออกอะ จึงค่อยสิเอาออกมาล่ามได้ ให้หญ้าแห้งก่อน พู้นเพิ่นกินไปฮอดพู้นเลยพี่น้อง เคิ่งกันแท้ กินไปฮอดเคิ่งกันแท้เลยเกลี้ยงเลยหญ้า แต่ว่าบ่กินข้าว ว่ากินของเจ้าของหมดแล้วมากินของ ผู้อื่นต่อ เออธรรมดาที่ไหน แดดจังบ่ออกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ แม่น้อยกับพ่อเอกมาฮอดแล้วครับ เดินทางมาถึงแล้ว ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งกับครูหมอนก็ เดินทางไปกรุงเทพเนาะครับเนาะ ขึ้นเครื่องไปกรุงเทพเพื่อที่สิไปอัดรายการ หมอลำไอดอล แม่นบ่ครับ หมอลำไอดอลหรือลูกทุ่งไอดอล เนี่ย เบิ่งด้านหลังครับ เบิ่งด้านหลัง คือป้าที่เพิ่นอยู่ฟาร์มนะครับเพิ่นว่าถ้าแม่นแพะมันท้อง นมมันสิลง นมมันสิลง นมมันสิตึงแล้วบัดนี้ ไอ้ อิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยังอะ ภาษางัวแหม เครื่องดำเพิ่นว่า ภาษางัวเขาสิเอิ้นเครื่องดำ แต่ป้าเพิ่นว่าเครื่องมันสิ มันสิใหญ่ออก เครื่องมันสิใหญ่ออกนะครับ บานออก รับ เตรียมรับลูกจั่งซี้นะครับ มื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งครับว่าช่างเพิ่นสิมาบ่ เพราะว่าหลังคาเพิ่นเก็บแล้ว ก็เหลือ ขั้นตอนต่อไปครับ ก็คือช่าง แต่ละ แต่ละชุดแต่ละชุดนี่เป็นคนละชุดเลยครับพี่น้อง สร้างโครงหลังคาชุดหนึ่ง มุงหลังคาชุดหนึ่ง สร้างปูนอีกชุดหนึ่งครับ โครงสร้างชุดหนึ่ง ก่อ อีกชุดหนึ่งครับ ไปเก็บของมาครับพี่น้อง เมียนห้องเมียนไอ เก็บของเมียนของเนาะครับเนาะ เคลียร์ให้มันดูสะอาดสะอ้านตากะ มาต่อคลิปครับพี่น้อง ย่างมาเพิ่นนอนแล้ว กินแล้วก็นอน เห็นบ่สบายใจท้องไข่อึงลึง กินหน่อยๆท้องไข่อึงลึงพี่น้องเอ้ยไทบ้านก็ว่า แพะท้องแพะท้อง ท้องอีหลีนี่แหม นี่ สิตั้งชื่อ ทองพูนจูเนียร์ นี่บักกะโลงเตรียมไว้แล้ว ผู้ใดสิได้ใส่ ทองพูนจูเนียร์ ถ้าเป็นลูกทองพูนออกมาเนาะพี่น้องเอ้ย คือสิเป็นตาซังเป็นตาฮักคือบักทองพูนนี่ล่ะ น้องทองพูน อยู่ในความทรงจำเสมอครับพี่น้องบ่เคยลืมเลือน เวลาเราเปิดช่องขึ้นมารูปโปรไฟล์ก็เป็นรูปน้อง เวลาเราอัปโหลดคลิป เวลาเราปิดคลิป เปิดคลิป เราก็ได้เว้าชื่อเพิ่น ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง อยู่ในความทรงจำครับพี่น้องบ่เคยลืมเลือนอยู่แล้วก็สิอยู่ต่อไปแบบ อีกยาวนานครับ อีกยาวนานสำหรับน้องทองพูน อารมณ์ดีครับ น้องทองธารกับทองแท้ สุขภาพจิตดี สุขภาพกายดีก็เลี้ยงง่ายครับ มื้อนี้ถ้าแดดออกหญ้าแห้งบ่าวโทนก็สิเอาออกล่ามตั้งแต่ไอ้หญ้าแห้งพู้นล่ะครับ มื้อวานไปวัดปัญจานก็ไปติดฝนอยู่ครึ่งชั่วโมง แล้วธุระกลับมาจั่งค่อยได้มาปล่อยเพิ่นค่ำๆ ประมาณสองชั่วโมงนี่ล่ะได้ปล่อยเพิ่น ได้ได้ฮู้เด้พี่น้องฮอดเวลาปล่อยนี่เราย่างมาเปิดประตูปึ๊บแล่นมาเราเอาเสือกมัด บัดนี้เวลาสิเข้าคอกเราก็ไอ้เพิ่นก็มาหน้าคอกเราก็แก้เสือกเพิ่นก็แล่นเข้า ง่ายครับเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงง่าย เพราะว่ามันบ่หลายครับ มันแค่สองโตวมันก็เลยง่าย แต่แม่นหลายๆนี่ก็ปวดหัวคือกันล่ะครับ จักสิเอาบักใดล่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ สำหรับท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ แอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระวงเล็บหนองคูซิตี้ครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอครับ หรือว่าสิติดต่อทางไลน์ทางเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด ครับ พระหลวงปู่หมุนครับกะตอนนี้ที่วัดมีรุ่นที่ท่านหลวงปู่ปลุกเสกเนาะครับเนาะ เป็นเหรียญหมดห่วงครับ หมดห่วง เหรียญหมุนเงินหมุนทองแบบบ่มีห่วงครับพี่น้อง ปีสองห้าสี่สองครับ ท่านหลวงปู่ปลุกเสกครับ ทักมาสอบถามเลยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ